แผนการเทรดประจำวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ พบกับผมนึก Traderathome อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็เรียนคอร์สประจำเดือนมิถุนายนจบไปละ เดี๋ยวจะมีคอร์สใหม่ของเดือนกรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ รักษาสถานภาพให้ครบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเดือนกรกฎาคม สิ่งที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังต่ออย่างนี้คือแผนการเทรดเป็น Case Study ของนักเรียนกลุ่ม Forex สี่สิบ หกสิบ ไม่ใช่สัญญาณหรือสัญญาณในการเข้าเทรดเป็นเพียง winning zone เฝ้าระวัง บริหารการเทรดของเพื่อนอย่างชาญฉลาดนะครับ ทุกๆ รูปที่เพื่อนจะได้เห็นคือกราฟใน time frame สี่ ชั่วโมง time frame สิบห้า นาที หลักการที่ผมใช้ในการวางแผนคือ trend level แล้วก็ signal ในกรณีที่เพื่อนต้องการ R ratio ที่สูงขึ้น สามารถปรับเปลี่ยน time frame ให้เหมาะสม รอ confirm โครงสร้างราคาให้ชัดเจนก่อน เอส สี่ กับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเป็น weekly plan ที่ผมเขียนไว้ ผมโชว์ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะปรับเปลี่ยนเป็น เอส สี่ กับ เอ็ม ห้า แบบนี้ก็ได้ครับ หลักการเดียวกัน เพื่อนๆในกลุ่ม Forex สี่สิบ หกสิบ มีคำถาม โพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ผมจะเข้าไปตอบ โอเค เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone ด้านล่าง ปรับตัวขึ้นมาทดสอบด้านบน ปรับตัวลงมาทดสอบด้านล่างอีกครั้ง แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ราคาปิดอยู่ตรงนี้ราคาปิดตรงนี้สูงกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาลงมาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรด Confirmation Entry นะครับ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ อ๋อ ตัวนี้ไม่ถึง สอง อาร์ นะครับ ตัวนี้แพ้ไป ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง Winning Bar Winning Bar แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับราคากลับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ด้านบนนะครับ Winning Bar เข้าเทรดตรงนี้ปรับตัวลงครับราคากลับลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ Winning Bar นะครับ เข้าเทรดปรับตัวขึ้น ลงมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวขึ้นครับลงมาทดสอบอีกครั้ง เทรดนี้แพ้ไปนะครับ Winning Bar Winning Bar Winning Bar แล้วก็ Winning Bar นะครับ เข้าเทรดปรับตัวขึ้นยิงยาวเลยครับลงมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวขึ้นครับแถวนี้เราไม่ได้เข้าเทรดเนาะ Winning Bar ก็จริงแต่เป็นแท่งที่สามละ เราไม่เลือกที่จะเข้าเทรดนะครับคู่ถัดมา เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ ราคาเปิดตัวนี้ลงมาทดสอบ Winning Zone นะครับ ขึ้นไปทดสอบ Winning Zone ด้านบน ปรับตัวลงมาทดสอบด้านล่าง เด้งขึ้นนะครับ ราคาปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงครับ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone นะครับ Winning Bar ปรับตัวขึ้น ยังอีกครั้งหนึ่งครับ ลงมาทดสอบ Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ด้านบน Winning Bar Winning Bar ปรับตัวลงครับ ราคาลงมาทดสอบอีกครั้งนะครับ Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ตรงนี้มีอีกแท่งหนึ่งเนาะ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ตัวนี้ก็ Winning Bar ปรับตัวขึ้นเหมือนกัน คู่ถัดมา อี ยู อาร์ ซี เอช เอฟ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone ปรับตัวขึ้นสร้าง Winning Zone ตัวใหม่สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ด้านบน ปรับตัวลง เด้งขึ้นเล็กน้อย ราคาปิดอยู่ต่ำกว่า อี เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายคือ ราคาน่าจะปรับตัวลงยิงยาวเลยนะครับ ต้องทะลุสองโซนนี้ก่อน แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ มันมีโซนลับอยู่สองโซน อาจจะปรับตัวขึ้นก็ได้ครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ด้านบนนะครับ Winning Bar Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวลงครับ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone ไม่ถึง สอง อาร์ นะครับ เทรดนี้แพ้ไป ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา อี ยู อาร์ เจ พี วาย ราคาเปิดตรงนี้ ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ สร้าง Winning Zone ตัวใหม่ แล้วก็ปรับลงมาทดสอบขึ้นไป ลงมาตรงนี้สร้าง Winning Zone หนึ่งตัวนะครับ มีการทดสอบอยู่เรื่อยๆเนาะ ราคาปิดอยู่นี้ครับ อยู่เหนือกว่า อี เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้า ราคาลงมาทดสอบโซนนี้ครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวใหม่นะครับ แพ้ไป ลงมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นยิงยาวเลยครับ ราคาขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวลงครับ ราคากลับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone นะครับ Winning Bar ตัวนี้ แล้วก็ปรับตัวลงครับ Winning Bar ปรับตัวลงนะครับ กลับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวลงสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราดูเฉลยอีกทีนะครับ คู่ถัดมา อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ราคาเปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาสอบ Winning Zone ด้านบน ปรับตัวลงมาทดสอบ Winning Zone ด้านล่าง ปรับตัวขึ้น ราคาปิดอยู่นี้นะครับ อยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาปรับตัวลงมาทดสอบโซนนี้ครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ ราคาปรับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ด้านบน Winning Bar นะครับ ปรับตัวลง ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone ด้านล่าง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา จี เจ นะครับ ราคาเปิดตรงนี้ลงมาทดสอบ Winning Zone ปรับตัวขึ้นสร้าง Winning Zone ตัวใหม่ ลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวเก่า ขึ้นไปทดสอบตัวใหม่นะครับ ย่อลงมาเล็กน้อยแล้วครับปิดอยู่นี้เหนือกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาปรับตัวลงมาทดสอบโซนนี้ครับ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้น ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้นะครับ Winning Bar Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวขึ้นครับ ราคากลับลงมาทดสอบ Winning Zone นะครับ Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวขึ้นครับ ราคากลับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar เข้าเทรดปรับตัวลงสัปดาห์หน้ารอดูเฉลยนะครับ คู่ถัดมา จี บี พี ยู เอส ดี ราคาเปิดตัวนี้ครับ ขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ ปรับตัวลงมาทดสอบ Winning Zone ด้านล่าง ปรับตัวขึ้นนะครับ ราคาปิดอยู่นี้ อยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาลงมาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวลงครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวลงครับ เทรดนี้แพ้ไปเนาะ ขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวลงครับ ตัวนี้ติดติดกันเลย Winning Bar Winning Bar แล้วก็ปรับตัวลงครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ลงมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ก็ยังปรับตัวขึ้นอยู่ ราคากลับลงมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ เทรดนี้แพ้ไปเนาะ ไม่ถึง สอง อาร์ นะ โดน เอส แอล ตรงนี้นะครับ ลงมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ คู่ต่อมา Gold ราคาเปิดตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทดสอบ Winning Zone ปรับตัวลงเล็กน้อยขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง ปรับตัวลงมาทดสอบด้านล่าง เป็น Winning Zone ของเดือนสามนะครับ ย้อนไปไกลอยู่เหมือนกัน แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ ราคาปิดอยู่นี้ อยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาลงมาขึ้นมาทดสอบโซนนี้นะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลงครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ Winning Zone นะครับ Winning Bar ปรับตัวลง ขึ้นมาทดสอบอีกครั้ง Winning Bar Winning Bar ปรับตัวลงนะครับ ราคากลับมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวลงครับ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ทดสอบอีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นนะครับ ราคากลับมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ราคาเปิดตรงนี้นะครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone ด้านล่าง ขึ้นไป ลงมาทดสอบอีกครั้ง ปรับตัวขึ้นไปทดสอบด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมายาวเลยครับ ราคาปิดอยู่นี้สัปดาห์หน้าเนื่องจากต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายคือราคาขึ้นมาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงนะครับ ราคาลงมาทดสอบ Winning Zone ครับ Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ Winning Bar เข้าเทรด เข้าเทรด Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ราคากลับขึ้นมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง เทรดนี้แพ้ไปนะครับ Winning Bar เข้าเทรดยิงยาวเลยครับ ก่อนจะถึงคู่สุดท้ายนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม Forex สี่สิบหกสิบ เตรียมพร้อมสำหรับคอร์สใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ คู่สุดท้าย ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ราคาเปิดอยู่นี้ปรับตัวลงมาทดสอบ Winning Zone ปรับตัวขึ้น สร้าง Winning Zone ตัวใหม่ ปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อย ทดสอบ Winning Zone แล้วก็ปรับตัวขึ้น สร้าง Winning Zone ตัวใหม่ลงมา แล้วก็ขึ้นมาทดสอบปรับตัวลงนะครับ ราคาปิดอยู่นี้อยู่เหนือกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาลงมาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นครับ ราคาลงมาทดสอบโซนนี้นะครับ Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ อ๋อ ตัวนี้ไม่ถึง สอง อาร์ เนาะ ลงมาทดสอบ Winning Zone Winning Bar Winning Bar ปรับตัวขึ้นครับ ลงมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้งนะครับ Winning Bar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  ติดติดกันเลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ขึ้นมาทดสอบ Winning Zone อีกครั้ง Winning Bar Winning Bar Winning Bar แล้วก็ปรับตัวลงครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Trading Plan ประจำวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึง Case Study ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ